คือตอนนี้นะครับด้วยเนื่องด้วยเศรษฐกิจเนาะ ไม่ค่อยดีแต่นี่จะบอกว่าช่วงนี้เฮียขายรถด้วยเงินสดเยอะมากเลยนะ มีคนเอาเงินมาซื้อเงินสดคันหนึ่ง500,000 600,000 700,000ตอนนี้เงินสดขายได้เยอะมาก งงแล้วก็มีมาดาว 200,000 300,000มีเยอะเลยนะจะบอกเราว่าตอนนี้ฮะเป็นโอกาสทองของคนที่มองหารถ ไม่มีคราวไหนที่ลดราคาลงขนาดนี้ เฮียจะบอกว่าใครจะคิด ว่าทองบาทละ 40,000 กว่าบาทใครคิดมั่งใครเกิดมาคิดว่าทองจะบาทละ 40,000 เมื่อก่อนบอก 20,000 ยังแพงตอนเฮียแต่งงานกับเจ๊นะ ตอนปี 58 ทองบาทละ 8,000 ถ้วน ทองบาทละ 8,000 ผ่านมา10 กว่าปี ทองบาทละ 40,000 ไม่น่าเชื่อเลย
อืม
เมื่อก่อนบอกทองละ2บาทละ 20,000 ยังว่าแพงเลยนะ เมื่อสัก 2-3 ปีแล้วทองบาทถึง 20,000 กว่าบาทนะ ตอนนี้ 40,000 กว่า
โหขึ้นเยอะมากนะ
40,000 กว่า
ขึ้นเยอะมาก